หกสามเจ็ดเจ็ดสามหกว่าหั่น
โอ
บ่ต้องกลับยากเลย
้งวด เอางวดที่แล้วได้เต็มเต็มเลยวันที่สามเจ็ดนะ
แม่น
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้
เหรอ
อ่ะสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้
ไงว่าต้องหันก็บ่รับสาย
เอ๊ะเอ้าพ่อ
ว่าต้องหันก็บ่รับ
ว่าจักแล้วพ่อได้โทรมาอยู่บ่
โอ้ยบ่โทรได้
เออบาทนี่
เลขเข้าสามเจ็ดเต็มเต็มเลย
โอ้เป็น
งวดนี้ว่าสิบ่ให้เราโทรไปอีกเด้อโทรโทรอีกบ่สิรับบ่เนาะดอก
บ่อนบ่เห็นเลยแหมพ่อ
ตายตาย
เออบ่เห็นเลยก็เล่นว่าอ้าวพ่อคือบ่มาโทรมาเนาะจังไดว่าซั่นคือบ่ได้เลขเนาะว่าซั่นดอก
โทรไปก็บ่รับจักเที่ยก็เลยโอ้งวดนี้สิโทรดีบ่ดอว่านั่งคิดว่าเอาสามเต็มเต็มเลยเฮ็ดได้อัน
เออ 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 โอ้
หกสามเจ็ดเจ็ดสามหกว่าหั่น
โอ้
บ่ต้องกลับยากเลย
งวด เอางวดที่แล้วได้เต็มเต็มเลยวันที่สามเจ็ดนะ
แม่น
โอ้โอ้นี่เนาะเพิ่นว่าบุญมีแต่กำบังกันแม่นอีหลีเด้
เอออีหยังวะทุกเที่ยคือบ่พลาดหน้าโทรไปบ่เห็นโทรมาโอ้
เออ โอ้
จนว่าถึงมื้อเลขออกก็บ่โทรมาเที่ยก็เลี้ยวเลย
แสดงว่ามันก็สิลืมคือสิจังใดเป็นจังใดบุนี่คือมันสิ
เออแม่นมันก็สิยากคือว่าล่ะ
เอ่อ ยากนั่นยากนี่คือใดบุอืมแต่ว่าก็บ่ฮู้คือกันเนาะอืม
แม่น
เอาไปเอาใส่พ่องวดที่แล้วคือได้จังแท้
โอ้ยเอาอันเขาเอากาฝากรักมาเฮ็ด
โอ้
เฮ็ดอยู่กับบ้านนี่ล่ะ
โอ้บ่ได้ไปไกลเลยว่าเถอะ
บ่
อ่าขั้นสิเข้านี่บ่ต้องไปเอาไกลแม่นบ่
แม่น
อืม
ออกมาอย่างงามเลยโอ้ยต้องกำยากไปก็ได้
เออเน้นเลยว่าติ
ว่านี่ก็ว่านี่ก็ติจังเหมือนกันนั่นล่ะ
เอ้างวดนี้ไปเอาเราบ่พ่อ
เอาแล้วเอาแต่เหมือนพาพุ่น
โอ้เอาอยู่บ้านคือเก่าบ่
แต่เหมือนพาใหญ่แม่น
เฮ็ดอยู่กับบ้านเจ้าของเลย
ครับ
อืม
วันนี้เอาปากห่อเฮ็ด
โอ้โอ้เอาเหรียญเหรียญปลาพ่อเฮ็ด
ครับ
โอ้ครับผมเอาแห่งว่างวดนี้ได้มาแล้วได้เป็นสามตัวพ่อคือสองตัว
สามตัว เอาปอนด้า
เออป้อนเราดิ
สามตัวก็ได้สองเก้าเจ็ดเด้อ
สอง เก้า เจ็ดอ้าว
อืม
อืม
ก็ที่ เก้าเจ็ดเก้าสอง
โอ้ตัดเอาอยู่นี่แล้ววะเถอะ
แม่น
อืมเอา ตัดเก้าเจ็ด
ล่างตั้งหากเด้อล่างตั้งหาก
ครับผมเก้า
เอ้ยให้ซื้อบนที่ล่างน้ำเด้อแต่ซื้อล่างให้เฮ็ดมาแล้วล่ะ
เออ เจ็ด อ่า เก้าสอง
อืม
อืมเก้าเจ็ดเก้าสองแล้วก็เจ็ดสองผมตัวนี้ตัดไว้รถเนาะ
ครับ ครับ เป็นไปที่
อืม
เก้าสองเก้าเจ็ดนั่นล่ะเก้าเจ็ดล่ะเด่นที่สุด
โอ้ ครับโอ้เก้าเจ็ดนี่เน้นที่สุดเลย
แม่น
เอ่อสองตัวล่างได้พ่อ
สองตัวล่างก็ สามสอง
อืม
สามสองเม็ดเดียวกันกันสามหนึ่งไว้ในเด้อ
โอ้สามสองสามหนึ่ง
ครับ
อืมตัวกันคือสามหนึ่ง
ไอ้ที่บนที่ล่างน้ำเนี่ยล่ะมันก็บ่แน่นอนดอกว่าหันมันก็
เออ
ให้บนมันออกล่าง
เออ อันนี้เขาก็เอาไว้ทั้งบนทั้งล่างหมดดิ
ครับครับ
กันไว้แต่ว่าสามตัวนี้ เอ่อมันกับบนนี้แล้วเนาะ
แม่น
อืม แต่ว่าเขาก็กันบนล่างไว้ อืม โอ้
ก็วิ่งก็วิ่งวิ่งเก้าวิ่งสามนั่นแหละ
โอ้ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นนี่
แม่น
เก้ากับสาม
ครับ
โอ้ ได้งามปัญญังบ่พ่อเลขนี่
โอ้ยงามครับงามคือว่าหันเลยงามคือสามเจ็ดหันเลยเอ๊ะเลย
เออ ไหลลิ้นลิ้นลิ้นออก
เมื่อเขาได้กันเตี้ยวสะ
เออ
ได้เตี้ยวสะอันนี้ก็ได้ลอตเตอรี่สองใบ
โอ้ก็แม่นอยู่เพราะว่าเลขตัวนี้มันซื้อง่ายมันบ่อน
แม่น
เลขเลขซื้อ
ไปเขาก็ไปเขาก็ซื้อแต่สามหาสามหาครับ
เออ แล้วก็ มันออกยากคำเลขสามเจ็ดนี่ก็ไร เออ
ฟันในเม็ดเดียวเลยแหละสามเจ็ดร่องสามหก้เดียว
โอ ครับผมอืม ออกตรงๆเลยเป็นวะ
แม่น
อืม
โอ้ยพอไหวหายจอมเลยเนาะ มันนั่งคิดอยู่ได้สองมือแล้วโอ้ยโทษดีบ่โทษดีก็เลยมันนั่งคิดอยู่นี่ก่อนมาก็โทรหาพ่อเองมาถ้าบ่รับที่นี่ขึ้นดวงบ่ได้อีกแล้ว
มัน เออมันบ่เห็นเบอร์โซ่ขึ้นไหมพ่อ
เหรอ
เออ
อืม
ก็ปกติกับพ่อโทรมากก็คือยังมีเบอร์โซ่อยู่นะว่าสนอก เอออันนี้
อืม
คันผมบ่เบิ่งที่หลังปุ๊บนี่บ่ล่ะมือหนึ่งสองมือผมบ่เบิ่งปุ๊บนี่คันเห็นปุ๊บนี่ผมก็สิโทรกลับรถนะ
อืม
อืม นี่มันบ่เห็นเนาะก็เลยว่าเออพ่อบ่ได้เลขบ้างงวดที่แล้วว่าซั่นดอกอืม ก็เลยบ่ได้โทร อ่ากลับไปอืม
อืม โอ้จนโทษจนเราโทษเราไม่
เออ
พ่อใหญ่โอ้ยบ่เฮาหรอกมั้งวะ
ฟันธงเลยบ่พ่อ
ฟันธงเลย
อืม
ปังโลดหาหยิบลอตเตอรี่ไว้โลดอันนี้ก็หยิบลอตเตอรี่มาแล้วล่ะ
เออ โอ้ครับผมอืม ตัวเดียวเก้าเจ็ดสอง อ่าสามสองก็หาไว้อ่าเก้าเจ็ดสามสองเนาะพ่อเนาะ อืม
แม่น
โอ้ บ่มีโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่บ่มีก็ทีเดียวจบเลย
เออ เออคือว่าเลขเข้านั่งเอานี่บ่มีโค้งสุดท้ายบ่คือเลขฝัน อืม
ครับบ่แม่นเลขฝันบ่แม่นเลขอันนี้ นี่ทำพิธีมันก็ได้ทีเดียวเท่านั้นแหละ
เอ๊ะ เออไปทำอีกแห่งได้หลายตัว
ว้าย
เออ เฮ็ดเฮ็ดดูแห่งได้หลายมือ
ยังเฮ็ดยังได้หลายแล้วลองมากันแล้ว
<laughs> เอาเอาทีเดียวจบ
เข้าก็เข้าบ่เข้าก็แล้วไปด้วยจบ
ครับผมอืม ว่า
แต่แน่นอนอยู่ดอกเก้าเจ็ดแต่เก้าเจ็ดเก้าสองเนี่ยหาไปโหลดลอตเตอรี่นะ
โอ้ครับผมเก้าเจ็ดเก้าสอง
อย่าลืมที่สุดอย่าลืมสามสองสองสามนี่แหละ
เออ อ่า
แต่ผมว่ามันเป็นบ้าใช่ละ
อืม
จักสิมาบนมาล่างเท่านั้น
สำหรับตัว เออ ผมมาคันมันมาบนล่างก็ได้เบิดละบ่บ่ยากนะขอให้มันมา
แม่เนี่ยซื้อบนซื้อล่างพร้อม
ครับ อ๋อ เอฟ ซี เอ้ยอ่าพ่อสุพรรณเมืองกาญ ครับ เอฟ ซี ครับผม เลขนั่งเอาทำพิธีใช้เหรียญป่าพ่อนะครับเนาะงวดนี้อ่าทำพิธีเอาอ่า ได้ สามตัวมาคือสองเก้าเจ็ดแม่นว่าพ่อ
แมนแมน
สองเก้าเจ็ดแล้วก็ อ่า ตัดสองตัวก็มีเก้าเจ็ด มีเก้าสองครับ แล้วก็มี เอ่อเจ็ดสอง นะครับเนาะส่วนล่าง สามสองเม็ดเดียวตัวกันไว้คือสามหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผมอืม เอา สำหรับแนวทางของ คุณพ่อสุพรรณเมืองกาญครับ เอฟ ซี ครับผม ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคนครับ เพราะว่า เลขนั่งเอานี่บ่มีโค้งสุดท้าย มีทีเดียวจบกับ เอฟ ซี ผม ผู้ใดเอาท่านกับท่าน เอาบ่ท่านกะแม่นบ่ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าคุณพ่อคนทำทีเดียว ครับ บ่ได้ไปย้ำอีกกันย้ำอีกปุ๊บนี่ เลขมันไหลออกมามันบ่คือเก่าครับ เอฟ ซี ผม มันสิไหลไปเรื่อยเพิ่นว่า นะครับเนาะ โชคมานำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ